แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ อีกหนึ่งร้านที่ใครก็รู้จักคือร้านข้าวผัดปูเมืองทอง ใครจะรู้ว่าเจ้าของร้านเมื่อก่อนเป็นนักมวยหญิง แล้วเกิดวิกฤตเอาสูตรที่บ้านมาต่อยอด จนเป็นที่รู้จักทั่วประเทศ ไปชมกันเลยครับ
อยู่ดีๆจากนักมวย
เออ
กับข้าวผัดปูมันมาเริ่มต้นกันได้ยังไง
ครับ อืมมันมาจอยกันได้ไงเนี่ย
ก็คือที่ค่ายเนี่ยค่ะ เอ่อ คุณพ่อของเขาเนี่ยเป็นนักมวยเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ตอนหลังมาเป็นเทรนเนอร์ให้ ก็ชอบกันค่ะ ก็แต่งงานด้วยกัน
ครับ อ๋อ
แต่ว่าคุณพ่อเขาเป็นคนจีน
เออ
ครับ
อ๋อ
ค่ะเป็นคนจีน
อืม
ก็อาม่าเนี่ยเก่งเรื่องอาหารมาก
ครับ
ครับ
ค่ะ พอครั้งสุดท้ายที่ไปต่อยกับมวยปล้ำ พอหลังจากนั้นก็แต่งงานเลย
ครับ
อืม
อืม
แต่งงานก็มาอยู่กับที่บ้านคนจีนเนี่ยแหละอาม่าเนี่ย
ครับ
อาม่าเก่งอาหารภัตตาคารมาก
พวกข้าวผัดพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ กระเพาะปลาน้ำแดงอะไรพวกเนี้ย
อ่า
ครับผม
ค่ะ
นี่ไง
เก่งอาหารภัตตาคารแต่ไม่ได้เปิดเป็นภัตตาคารหรือ
ไม่ได้เปิดค่ะไม่ได้เปิดค่ะ
ไม่ได้เปิดเลยทำทานกันเองในบ้านนี่แหละ
ค่ะ แกเคยขายในมหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราวอะไรมากแต่ว่า
ครับผมเออ อืม
ครับ
ฝีมือแก ทำเก่งมากสุดยอดจริงๆค่ะ
สุดยอดจริง
ฮะ
ก็ได้ตรงนั้นมา
ๆอืม
อ่า
ได้ตรงนั้นมาค่ะ
ตรงนั้นแหละในที่สุดหลังจากเสร็จอาชีพนักมวยสามีของคุณเองก็ผันมาเป็นอาชีพผู้รับเหมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวคุณเองเนี่ยนะฮะก็ต้องเรียกว่าถอดนวมเหมือนกันเป็นแม่บ้านแล้วเต็ม
อืม
แขวนมือแขวนนวม
ตัวแล้วแขวนนวมแต่ต้องมาจับตะหลิวแทน
แขวนนวม
อืม
ใช่ค่ะ
โดยที่มีอาม่านั่นแหละเป็น
ค่ะ
เป็นโค้ชเป็นโค้ช
ติวเตอร์ให้
ใช่ใช่
อืม
อืม
เขาบอกชีวิตการเป็นสะใภ้วันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนเลย
ค่ะใช่ ใช่
เมนูแรกที่จักทำไม่เป็นเพราะเป็นนักกีฬาคงไม่มีโอกาสที่ทำบ่อยอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
เปลี่ยน ค่ะค่ะ
เมนูแรกที่ทำก็คือเป็นข้าวผัดเนี่ยแหละ
ค่ะ ข้าวผัด เอ่อ แล้วก็กระเพาะปลาเนี่ยค่ะ อาม่าทำอร่อยมาก
อืม
ก็คือมีแค่สองอย่างเนี่ยข้าวผัดกับกระเพาะปลา
ใช่ค่ะใช่
ที่เราฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ
ฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรทำให้เราตัดสินใจเปิดร้านล่ะ โดยมีแค่สองเมนูเท่านั้นเอง
เออ
อืม
<chuckles>
อืม
ก็คือจริงๆแล้วมีเพื่อนค่ะ เพื่อนที่ร่วมหุ้นกันอยู่ที่สาขาหนึ่งเ
ครับ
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 ขาก็ชวนไป พี่หมู ผัดข้าวผัดปูเป็นไหม บอกเป็นกระเพาะปลาพี่ไป
อืม
พี่ไปเปิดในซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่นะ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวผมจะ ไปช่วย
อ่า
ครับ
นะคะ แล้วเราก็ไปหุ้นส่วนกัน
อืม
อืม
ค่ะ เป็นหุ้นส่วนกัน ก็ หลังจากวันนั้นก็คือเปิดตั้งแต่ อ่า บ่ายสาม
ครับผม
ครับ
จนถึงสี่ทุ่มเนี่ยค่ะ
อืม
ขายจนไม่มีอะไรจะเหลือเลย
โอ้โห
โอ้โห
ข้าวผัดไข่
วันแรกเหรอครับโอ้
วันแรกค่ะ
วันแรกก็ขายจนไม่เหลืออะไรนี่นะ
โหวันแรก
อ่าฮะ
โอ้โห
เขาขอกินข้าวผัดไข่ได้ไหมลูกค้าบอกได้ค่ะ แต่ว่าไม่มีปูแล้วนะ ก็บอกได้ได้
โอ้โห
เปิดมาวันแรกคนก็เต็มเลยเพราะ
ก็สำเร็จเลยนะนะ
ค่ะ
อะไรตรงนั้นแถวนั้นไม่ก่อนเมื่อก่อนถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตรงเมืองทองตรงนั้นมีร้านอาหารเยอะด้วยเหมือนกันเพราะตอนนั้นมันก็ยังไม่ค่อยมีถูกต้องไหมฮะ
ใหม่ๆไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อืมไม่มีตอนนั้นเป็นป่าอยู่ตอนนั้นนะเนาะ
ค่ะไม่มีเลย
ฮะ
น่าจะเป็นป่าอยู่
ค่ะใช่ค่ะ ก็ทางเราก็ไป
เออผมก็เคยไปครั้งหนึ่งนานแล้วจำได้ว่ามีเตาเรียงกันเยอะไปหมดเลยผัดแต่ก็ผัดเนี่ยกันเราวิ่งเลย
ใช่ค่ะใช่
เราลองดูสินี่คือเจ้าของตำนานขอมีโอกาสกินเป็นบุญปากสักครั้งหนึ่งได้ไหมฮะ
เออฝีมือแม่เนี่ย
ได้
จะทำ
ฝีมือ
ค่ะได้
สดๆเลย
จริงๆเลย
คุณแม่จริงๆสดๆ
เหรอเจ๊ทำสดๆเลยเห
ได้ค่ะ
เลย
รอโอ้โห
ทำสดๆเลยนะคะ
สดๆเลยนะฮะ
อ่ะ
เดี๋ยว
จริงๆนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนเพราะว่ามีครอบครัวจากนักมวยมาเป็นคนผัดข้าวผัดปู
อืม
อืม
เดี๋ยวเราลองดูซิว่าการจะอ๋อจะต้องปรุงก่อนเอาเขา
ค่ะ ปรุงก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราผัดไปเนี่ย เราปรุงเนี่ยมันจะไหม้ เพราะว่าพี่จะผัดไฟแรง ต้องไฟแรงค่ะ
อ๋อ
ไฟแรงมันถึงจะหอม
ครับ
เพราะฉันจะปรุงคือใส่อะไรอ่ะก็จะใส่น้ำตาล
ค่ะๆ ปรุงก่อนอาค่ะน้ำตาลก่อนนะคะ
ฮะน้ำตาลหน่อยมันต้องมีอยู่แล้ว
ค่ะ
ต่อไปใส่เกลือ
เกลือค่ะ
โอ้ใส่เกลือ
ค่ะ
อ๋อต้องใส่เกลือเพราะอะไรถึงต้องใส่เกลือฮะ
ด้วย
มันจะออกเค็ม ๆ มัน ๆ นิดหนึ่งนะคะ ค่ะ
อ๋อเนย
อ๋อ
ค่ะ ซีอิ๊วขาวก่อนค่ะ
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวก่อนอ๋อต้องใส่เป็น step อย่างนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ๆ ใส่เป็นสเต็ปหนึ่ง
ใส่นี่เพื่อความหอมเท่านั้นเองให้มันหอมซีอิ๊วขาวเพื่อหอม
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แต่ดูแล้วใส่อย่างละนิดนิดนิดอย่าไปใส่เยอะ
อย่าไปใส่เยอะค่ะ
เพราะว่ามันจะมีความอร่อยของข้าวกับปูอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ ๆ
นี่นะฮะ นี่ นี่อย่าไปใส่เยอะเนยเราไม่ต้องใส่ถูกต้องไหมครับ
ใส่ทีหลังมั้งใส่ทีหลัง
ใส่ทีหลังค่ะใส่น้ำมันก่อน
ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นคุณแม่ขายข้าวผัดยัง
เอ่อตั้งแต่เกิดมาก็เห็นเขาทำอาหารมาโดยตลอดอะไรเงี้
อืม
อ่า
ยค่ะก็อยู่ในในครอบครัวกงสีของอาม่ามาตลอดของ
อ่า
อืม
ฝั่งบ้านพ่อมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ครับ
ก็หลายอย่างเขาก็ช่วยอาม่าทำมาโดยตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ที่
อาหารจีนหลายอย่างค่ะแม่ก็ทำทำเป็น
เขาก็ต้องใช้ เขาบอกพริกไทยจะอร่อยไม่อร่อยที่สำคัญที่สุดเนี่ยต้องใช้พริกไทยตามือถูกต้องไหมฮะ
ก็คืออืม
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ข้าวผัดจะอร่อยไม่อร่อยต้องใช้พริกไทยตามือ
ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราต้องใส่พริกไทยด้วย
อืม
อ๋ออันนี้สำคัญเลยมันทำให้หอมอร่อยมากขึ้น
อา ค่ะๆ
โอ้เลิศ
ค่ะ
นะฮะนี่เดี๋ยวเราดูฮะข้าวผัดเป็นยังไงนี่
ไข่กับเนยเอาไข่ตอก
เราเราเราใส่ไป เราเราเราใส่ตอนไหนฮะพริกไทยเนี่ยฮะ
ตอนไข่ค่ะ
เออ ตอนใส่ไข่
อ๋อตอนผัด
ค่ะ
ตอนไข่
เราใส่พริกไทยตามือตอนผัด
ค่ะใช่ค่ะ
ทำไมต้องเป็นพริกไทยตามือส่วนใหญ่ทำไมพี่สังเกตว่าร้านอาหารดังๆทั่วทุกร้านทำไมต้องใช้พริกไทยพริกไทยตามือ
ใช้พริกไทยตามมือทั้งนั้นเลย
เออจริงๆของเขาจะหอมสุดนะคะเพราะว่า
เพราะอะไรฮะ ได้
มันมีการแบบคั่วคั่วบดของเขาเนี่ยเขาจะบดจากตัวเม็ดเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มา
ใส่เลย
นี่ใส่เลย
มาเป็นตัวผงอีกทีหนึ่ง
อ๋ออ๋อแม่จะใส่พริกไทยตอนผัดกับไข่
อืม ผัดไข่นี่เหรอ
ไข่ค่ะ
นี่ไงใส่
ผัดกับ
อ๋อ
ไปเลย
พอไข่เริ่มแห้งแล้วเราใส่พริกไทยเลยค่ะ
ไข่เลย แล้วก็ต้องใช้พริกไทยตามือเนี่ยแหละถูกต้อง
ค่ะ
จานนี้ค่ะ
ที่สุด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเขาบดมาจากเม็ดจริงๆแล้วเป็น
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
พริกไทยแท้ๆจริงๆเขาบอกว่าทำให้รสชาติข้าวผัดหรืออะไรเนี่ยทำให้อร่อยมากขึ้น
หอมนะเจ๊
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงครับ
นี่ไงแป๊บเดียว
หอมกลิ่น
แน็กฮะ
หอมละ
เนยกับไข่อันนี้หอม
หอมมากเลยอ่ะ
โอ้
จริง
นี่
นี่
ๆโอ้คุณ
นี่นี่
เป็นไง
แม่โยนนะคุณแม่
นี่
เชี่ยวชาญไหม
โยนนะ
เออแล้วคุณคุณน้องทำเป็นไหม
เออเออเออ
เออสอนได้ค่ะแต่ว่าเรื่องการสะบัดกระทะอย่างเงี้ยยังจะเพราะมันต้องใช้ใช้แรงค่อน
ยังไม่เชี่ยวชาญ มันใช้แรงเยอะต้องแข็งแรง
ค่อนข้างเยอะ
กระเพาะปลา
กระเพาะปลานี่พลาดไม่ได้เลย
อันนี้เป็นของอาม่าเหมือนกัน
ของอาม่าหมดเลยค่ะ
เป็นสูตรอาม่า
สูตรอาม่าไม่ว่าจะเป็นหมูสะเต๊ะ หรือ เอ่อ สุกี้ผัดแห้งนะคะ
ฮะ
ครับ
ของอาม่าหมดเลย
สุกี้อ๋อสุกี้แบบแห้งก็ของอาม่า
ของอาม่าค่ะ ของอาม่า
ทุกวันนี้อาม่ายังอยู่ไหมฮะ
เสียไปแล้ว
เสียไปแล้วเพราะฉะนั้นแสดงว่าตอนเปิดแล้วแบบอาม่าก็ยังเห็นได้อยู่เป็นคนควบคุมการ
อืม
อืม
ผลิตเองป่ะ หรือเป็นแม่ควบคุมทั้งหมด
ตอน ควบคุมเองค่ะควบคุมเองเพราะว่าตอนตอนที่ค่ะ
อืมเป็นสูตรที่ถูกถ่ายทอดมา
ๆตอนที่อาม่าเสียเนี่ยเรายังไม่ได้เปิด
เราก็มาสานต่อ
อ๋อเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นว่ากระเพาะปลาของเขาเนี่ยเห็ดหอมก็ต้องเป็นเห็ดหอมขนาดใกล้เคียงกัน
อย่างอ๋อ
ค่ะ
ต้องเอาไปทำอะไรก่อนถึงจะทำได้เห็ดหอมนี่
ไปต้มพอนิ่มแล้วก็เอาไป
ไปต้มก่อน
ฮะ
ทอดค่ะ
ต้องไปทอดอีก
ไปต้อง
ไปทอดอีกทีหนึ่ง
นะ
สามเมนูคุณเห็นไหมบางร้านจะมีอาหารเยอะแยะร้านนี้หมูสะเต๊ะ
อืม ครับ
ความพิเศษของหมูสะเต๊ะคุณอยู่ที่ไหน
เนื้อจะนุ่มมากค่ะ
ครับ
จริง
นุ่มมากค่ะ
กินหมูสะเต๊ะ
สิ่งหนึ่งที่เห็นคืออะไรไหมเป็นเนื้อชิ้นๆจริงๆไม่ใช่เนื้อบางๆชิ้นเล็กๆเออ
จริง อันนี้ก็เป็นอาม่าสอนมาไหมฮะ
อาม่าค่ะสูตรอาม่าทั้งนั้นเลยนะคะ
เป็นอาม่าทั้งหมดเลย
ของอาม่าหมดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
สูตรของอาม่า
ตอนนี้เมนูที่ร้านข้าวผัดปูจริงๆแล้วมีแค่สุกี้
สุกี้ผัดแห้ง
สุกี้ผัดแห้ง
อืม
หมูสะเต๊ะ
หมูสะเต๊ะ
กระเพาะปลา
กระเพาะปลา
แล้วก็ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปู
แล้วก็มีกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะมี
อ๋อ
อืม
เกาเหลาเยาวราช
โอ
นะคะ
้
เพิ่งเพิ่งเพิ่มมาภายหลัง
มีค่ะ
เพิ่งมาเพิ่มมา
มีเมนูค่อยๆเพิ่มเน
ครับ
ใช่
อะพอเรา
ค่ะค่อยๆ
ค่ะใช่
ขายเริ่มดีเราค่อยๆขยับค่อยๆเพิ่ม
เพิ่มค่ะแล้วก็มีกันเชียงปูนึ่งค่ะ
อ่านี่ไง
นี่ไงทั้งหลายเอาละฝากร้านซะหน่อยเห็นบอกตอนนี้ร้านมีทั้งหมดหกสาขา
ครับผม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่คุณแม่จะอยู่สาขาไหน
ช่วงเย็นจะอยู่เกษตรนวมินทร์
เกษตรนวมินทร์
อยู่ใกล้ๆตรงนี้
ค่ะค่ะค่ะช่วงกลางวันก็คือจะขับรถไปดูแต่ละสาขา
อืม มีที่ไหนบ้างแต่หกสาขาเนี่ย
เอ่อมีสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะตรงแยกสุคนธสวัสดิ์
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็สาขาเมเจอร์รัชโยธินค่ะอยู่ตรงเอ่อสวนเอ่อลานน้ำพุค่ะ
อืม ครับ
อ่า
สาขาเอ่อธัญบุรีคลองสามเนี่ยค่ะในภาพก็คืออันนี้อยู่ที่แมคโดนัลด์พาร์ค
อ่า ครับผม
อ๋อ
ค่ะแล้วก็
ทั้งหมดทั้งหมดนี้มีเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับโทษทีครับ
เอ่อเก้าโมงเช้าถึง เออขอโทษค่ะสิบเอ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
อ่าทุกสาขาเปิดเท่ากันหมดนะครับโอ
ค่ะ
อาม่าทุก
ค่ะ
เค
สาขา
วันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว สามารถติดตามรายการแฉสดๆได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ
แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้สี